บาททั้งหมดเลย
ตักเครื่องเป็นถุงใหม่อยู่แล้ว
นี่นะคะ หมูหวานนะคะเจ้านี้
พามาเดินหากับข้าวที่ตลาดไนท์จังหวัดบุรีรัมย์อันนี้จะเป็นตลาดไนท์ช่วงแบบ
ของกินเยอะมากนะคะช่วงฝนตกนะคะก็จะ
เย็นๆนะคะ กับข้าวที่นี่เยอะแล้วก็สามารถนั่งทานได้ไปเดี๋ยวเราไปดูว่าจะได้อะไรกลับบ้านบ้าง
เราไปกิน นี่นะคะเราก็จะ
อยากเอาถุงใหม่
ไม่ต้องถุงใหม่
เออยังไงเขาก็ต้องตักเครื่องเป็นถุงใหม่อยู่แล้ว
นี่นะคะ หมูหวานนะคะเจ้านี้ อันนี้จะอยู่โซนของกินเลยนะ เรียบร้อยชื่อร้านนะคะต้นหมูทอดนะต้นหมูทอด โอเค นี่นะคะกับข้าวเขาก็จะมีหลากหลายนะคะ
100 บาท
นี่อันนี้จะเป็นหมูหวานนะคะเราก็จะสั่งไปละ โอ้น่ากินอ่ะ
หมดแล้วมาหมดแล้ว
กับข้าวที่นี่เยอะเยอะมากเลย
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเจ๊
แล้วก็สามารถนั่งได้ด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูที่นั่งนะคะ
ตัวแม่สีหนึ่ง
พี่คะตักหมูหวานเดี๋ยวเรามาร้านเจ๊เมย์นะคะกับข้าวอ้วนเอาอันนี้
ข้าว30 บาททุกอย่าง
เอาต้มจืดค่ะนี่นะคะกับข้าวเขา30 บาททุกอย่างนะคะร้านเจ๊แตงมีกับข้าวนะคะ
จ้าอันนี้นะคะ
นี่ค่ะเอาเนี้ย
จ้า
ก็จะมีหลากหลายนะคะมีต้มจืดทุกอย่าง30 บาททั้งหมดเลย โอ้ ใครมาสิ
เดียวเหรอคะ
เอาอย่างเดียวค่ะ มีสารพัดนะคะ มีครบจบที่เดียวนะคะถุงแกงคือเราแบบ ข้าวก็มีนะดู
ก่อนจ้ากับข้าวอะไรดีจ้า
มีทุกอย่าง ขอบคุณนะคะ
จ้า สแกนเนาะ
เจ๊แตงเมค่ะ
จ้าขอบคุณมาก
ร้านนี้นะคะ30 บาท
แซ่บ
ขอบคุณนะคะ